ในชีวิตคนเราล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะจากความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความไม่สมหวังต่างๆ แต่หากเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่แบกสิ่งใดไว้ในใจ ก็จะพบหนทางแห่งความสงบและคลายทุกข์ได้ในที่สุด เรื่องนี้จะพาเราไปเรียนรู้การวางใจ ผ่านปัญญาแห่งธรรมะ เพื่อพบความสุขที่แท้จริงภายในใจเราเอง คืนนี้เรามาอยู่ด้วยกัน ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ เป็นช่วงเวลาที่หัวใจได้พัก เป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องวิ่งตามอะไร ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่ได้อยู่กับตัวเอง หายใจเข้า เบาๆ ช้าๆ หายใจออก คืนนี้เราจะค่อยๆพูดคุยกัน เรื่องธรรมะ เรื่องของการปล่อยวางและการคลายทุกข์ ในแต่ละวันของชีวิต เราต่างเผชิญทุกข์กันในรูปแบบต่างๆ บางคนเหนื่อยล้ากับงาน บางคนผิดหวังจากความรัก บางคนห่วงใยคนที่เรารัก แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ทุกคนมีบางอย่างในใจที่อยากจะวาง แต่ก็วางไม่ลง หญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในบ้านไม้เก่าๆ เธอเคยมีครอบครัว มีลูก มีสามี แต่วันนี้ทุกคนจากไปหมดแล้ว เธอนั่งมองภาพถ่ายเก่า ห่มผ้าอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ในความว่างนั้นมีน้ำหนักของความเศร้ากดทับอยู่ตลอดเวลา ชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่ง ทุ่มเททำงาน เหนื่อยล้า หวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน ความคาดหวังของคนรอบข้างก็ยังไม่พอ เขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตคือการดิ้นรนแบบไม่มีที่สิ้นสุด หญิงสาวอีกคนรักใครบางคนสุดหัวใจ แต่เขากลับไม่เลือกเธอ เธอถามตัวเองทุกคืน ฉันยังไม่ดีพอใช่ไหม เขาเคยรักฉันบ้างไหม ความรักที่กลายเป็นทุกข์มันฝังลึกอยู่ในใจและยากที่จะปล่อย และยังมีอีกหลายชีวิตที่แบกบางสิ่งไว้ในใจ บางสิ่งที่ทำให้หลับไม่สนิท บางสิ่งที่ทำให้ร้องไห้ในความเงียบ บางสิ่งที่อยากวางแต่ก็ยังวางไม่ได้ เราทุกคนล้วนมีของหนักอยู่ในใจ บางครั้งไม่ใช่เพราะมันหนัก แต่เพราะเรายึดไว้แน่นเกินไป คืนนี้ลองฟัง ลองค่อยๆคคลาย ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบ แค่เปิดใจให้ธรรมะค่อยๆเยียวยา เพราะว่าธรรมะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเราทันที แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีวิต คืนนี้เราจะไปต่อด้วยเรื่องเล่าที่จะทำให้เราเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อให้เราตื่นรู้และปล่อยวาง หายใจเข้า เบาๆ ออก พร้อมจะฟังเรื่องราวของหัวใจที่เรียนรู้จะคลายทุกข์
มีชายคนหนึ่ง ชื่อกัน เป็นชายหนุ่มธรรมดา ทำงานบริษัท มีครอบครัวที่รักเขา แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความเครียด กันทำงานหนักเพื่อจะได้เลื่อนตำแหน่ง เพื่อซื้อบ้าน เพื่อดูแลลูกเมียให้สุขสบาย แต่วันหนึ่งเจ้านายเรียกเขาเข้าไปในห้อง และบอกเพียงว่า ขออภัย บริษัทต้องปรับโครงสร้างใหม่ คุณต้องออกจากงาน ในเวลานั้นกันนิ่งไป โลกทั้งใบของเขาเหมือนจะพังลง แผนชีวิตที่วางไว้กลายเป็นเศษกระดาษ เขากลับบ้านไม่กล้าบอกภรรยา ไม่กล้ามองหน้าลูก เขานั่งเงียบๆในห้องน้ำนานมาก คืนหนึ่ง กันเดินออกจากบ้านไปยังสะพานไม้ที่ทอดผ่านลำธารท้ายหมู่บ้าน เขานั่งมองดาว น้ำในลำธารไหลเอื่อย แต่หัวใจเขาเหมือนลอยอยู่กลางพายุ ในมือของเขากำแน่นด้วยกระดาษใบแจ้งหนี้และความรู้สึกล้มเหลว ขณะที่เขากำลังจะร้องไห้ออกมา มีเสียงเงียบๆดังขึ้นข้างหลัง หลาน ลุงขอนั่งด้วยคนนะ กันสะดุ้งเล็กน้อย หันไปเห็นชายชรา แต่งชุดผ้าไทยเก่าๆ นั่งลงข้างๆอย่างเรียบง่าย ชายชราถามเขาว่า แบกอะไรอยู่ในใจเหรอหลาน กันไม่ตอบ แต่เขาก็เผลอถอนหายใจยาว งานหาย เงินไม่มี ภาระล้นมือ ชีวิตมันจบสิ้นแล้วลุง ชายชราไม่ตอบทันที แต่ยิ้มเบาๆ หันไปมองน้ำในลำธารที่ไหลผ่านช้าๆ ก่อนจะพูดว่า หลาน รู้ไหม ถ้าคนตกน้ำแล้วมัวแต่กำก้อนหินเอาไว้ จะขึ้นฝั่งได้ไหมหลาน กันขมวดคิ้ว ไม่ได้ครับ เพราะก้อนหินมันหนัก ใช่ แต่ในชีวิตจริง เราก็ยังมีคนมากมายที่กำหินไว้แน่น แล้วบ่นว่าทำไมถึงจมอยู่แบบนี้ กันนิ่งไป ชายชราหยิบก้อนกรวดเล็กๆ ขึ้นจากพื้น แล้วโยนลงในลำธารเบาๆ บางทีสิ่งที่เรายึดไว้ได้ไม่ช่วยให้เรารอด แต่มันถ่วงให้เราจมลึกลงทุกที กันเริ่มน้ำตาคลอ เขารู้ดีว่า หินในมือเขาคือความยึด คือความกลัว คืออดีต คือความคาดหวัง และความรู้สึกผิด ในคืนนั้น ใต้แสงจันทร์ บนสะพานไม้เก่าๆ เขาไม่ได้แก้ปัญหาได้ทันที แต่เขาได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง บางปัญหาไม่ต้องรีบแก้ แค่เริ่มวาง ใจก็เบาแล้ว และนี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เริ่มปล่อย แม้ยังไม่ได้วางหมด แต่เขาได้เบาลงทีละนิด เรื่องนี้อาจไม่ต่างจากชีวิตของใครหลายคน เราอาจจะเป็นกัน หรืออาจเคยเดินอยู่บนสะพานไม้ ที่หัวใจมันเต็มไปด้วยความกลัว แต่จำไว้นะครับ เมื่อเราปล่อยบางสิ่งลงได้ มือเราจะว่างพอที่จะรับสิ่งใหม่ หายใจเข้า เบาๆ หายใจออก ต่อไปเราจะค่อยๆ เปิดประตูไปสู่หลักธรรม ที่จะช่วยให้เราคลายทุกข์ และรู้จักปล่อยวางอย่างแท้จริง
ก่อนจะเข้าใจการปล่อยวาง เราต้องเข้าใจก่อนว่า เรากำลังแบกอะไรอยู่ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ชีวิตของเรานั้นไม่ได้ทุกข์จากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราทุกข์เพราะใจเราไม่ยอมรับมัน ไม่ยอมรับว่าสิ่งที่รักอาจจากไป ว่าสิ่งที่หวังอาจไม่เป็นจริง ว่าสิ่งที่พยายามอาจล้มเหลว ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้สอนหลักธรรมสำคัญที่เรียกว่า อริยสัจสี่ หนึ่ง ทุกข์ ความจริงที่ว่าชีวิตมีความไม่สมหวัง สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือความอยาก ความยึด สาม นิโรธ ความดับทุกข์ได้เมื่อปล่อยวาง สี่ มรรค หนทางดับทุกข์ คือการปฏิบัติตามทางสายกลาง การปล่อยวางจึงไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ แต่คือการวางใจให้ตรงตามความเป็นจริง ไม่แบกเกินกำลัง ไม่ยึดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ลองถามใจตัวเอง สิ่งที่เราแบกอยู่นั้นหนักไหม แล้วมันใช่ของเราไหม หรือว่าเป็นแค่เรื่องที่เราคิดมากไปเอง ในพระไตรปิฎกมีคำสอนหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก สติมาสุขขังมิหาเรถะ ผู้มีสติย่อมอยู่เป็นสุข การฝึกสติจึงสำคัญ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ว่าขณะนี้ใจเรากำลังแบกอะไร แล้วเราจะค่อยๆวางมันลง ไม่ต้องวางทีเดียว แต่วางได้ทีละน้อย ก็เบาทีละนิด เคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อฝน เธอเคยอกหักอย่างแรง เธอร้องไห้ทุกคืน มองโทรศัพท์ และคิดซ้ำๆว่า เขาจะกลับมาไหม วันหนึ่ง เธอมานั่งหน้าวัด แล้วได้ยินเสียงพระภิกษุรูปหนึ่งกล่าวว่า เวลาใจเราเป็นทุกข์ อย่าพยายามลืม แต่ให้ยอมรับว่าสิ่งนั้นมันเป็นธรรมดา แล้วค่อยๆหายใจ อยู่กับปัจจุบัน เห็นความรู้สึก แล้ววาง ฝนเริ่มหายใจ เริ่มเดินจงกรม เริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ได้เสียเขา แต่เสียใจ เธอค่อยๆ แยกออกระหว่างเหตุการณ์กับอารมณ์ แล้ววันหนึ่ง เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยากให้เขากลับมา เธอแค่อยากให้ความรู้สึกเจ็บนี้หายไป และความเจ็บมันหายได้เมื่อเราไม่ไปยึดมันอีกต่อไป การมีสติทำให้เราไม่จม อยู่กับอดีต หรือวิตกกับอนาคต สติพาใจเรากลับมาอยู่ตรงนี้ เบื้องหน้านี้ ขณะนี้ เมื่อมีสติก็เกิดสมาธิ เมื่อใจสงบก็จะเกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่าอะไรควรแบก อะไรควรวาง ใจเรานั้นเหมือนฝ่ามือ ถ้าเรากำไว้แน่น มันจะเจ็บ แต่ถ้าเราคลายออกเบาๆ ทุกสิ่งก็จะลื่นไหลไปตามธรรมชาติ คุณไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลา แต่คุณแค่ต้องอ่อนโยนกับตัวเอง พอให้วางได้ แม้เพียงเสี้ยวหนึ่ง ใจก็จะเริ่มเบา เราฝึกวางทีละนิด เหมือนที่พระพุทธองค์เคยสอนไว้ว่า ไม่ยึดจึงไม่ทุกข์ ไม่แบกจึงไม่หนัก หายใจเข้า รู้ว่าเรากำลังหายใจ หายใจออก รู้ว่าใจเรากำลังวางลง
คืนนี้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านหญิงชราผู้เงียบเหงา ผ่านชายหนุ่มที่เหนื่อยล้ากับชีวิต ผ่านหญิงสาวที่หัวใจแตกสลาย เราได้เห็นว่าแม้ทุกข์จะแตกต่างกันไป แต่รากของความทุกข์กลับเหมือนกัน คือการยึด การอยากให้สิ่งนั้นคงอยู่ ทั้งที่โลกนี้ไม่เคยแน่นอน เรารู้แล้วว่า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นครูที่พาเราเรียนรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรวาง การปล่อยวางไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การตัดใจทันที แต่คือการเปิดใจรับว่าสิ่งต่างๆ ก็แค่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใจเราก็เหมือนลำธาร ถ้าเราปล่อยให้น้ำไหลไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันจะใสโดยไม่ต้องฝืน พุทธธรรมไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อ แต่เป็นสิ่งที่ฝึกได้ ฝึกสติ ฝึกยอมรับ ฝึกวาง ทีละน้อย ทุกข์ไม่ได้หายเพราะมันหายไป แต่เพราะเราไม่ยึดมันไว้อีกต่อไป ลองหลับตา หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว แล้วถามใจตัวเองว่า วันนี้เราได้วางอะไรลงไปบ้างหรือยัง หากยังไม่ได้วางก็ไม่เป็นไร แค่รู้ว่าเราพร้อมจะวางในเวลาที่ใจพร้อม เราทุกคนล้วนมีบาดแผลในใจ บางแผลเราซ่อนไว้ บางแผลเราแบกไว้ จนลืมไปว่ามันหนักเพียงใด ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เรามองโลกด้วยใจที่เบา มองความจริงโดยไม่กลัว โดยไม่ต้าน สุดท้ายอยากฝากไว้ว่า ทุกความเจ็บปวดมีวันคลี่คลาย ถ้าเราไม่ยึดมันไว้ตลอดไป คืนนี้ก่อนนอน ขอให้คุณได้ปล่อยทุกอย่างไว้ข้างหมอน พักใจไว้ตรงนี้กับลมหายใจอ่อนเบา กับความว่างที่ไม่โดดเดี่ยว กับความสงบที่กำลังค่อยๆเกิดขึ้นในใจ ขอให้คุณนอนหลับอย่างเบาสบาย ในคืนที่ไม่มีอะไรต้องแบกอีกต่อไป